ไข่ผัดแหนมหรือแหนมผัดไข่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
เมนูง่ายๆเนาะแบบนี้
ค่ะ วันนี้ง่ายๆเลยนะคะ
เป็นอีกเมนูที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม
ง่ายๆนะคะ
ถ้าใครชอบกินแหนมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เจอกันที่วันฝนตกขนาดนี้ครับ
ฝนตกค่ะ วันนี้เย็นฉ่ำเลยนะคะท่านผู้ชมมาพร้อมสายฝนเลยค่ะวันนี้
วันนี้เสียงรบกวนเยอะหน่อยนะครับคุณผู้ชมโอ้ตอนนี้แบบฝนตกโรยรินมากเลยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห
<laughs> คุณยาย
มาแม่
ฝนก็ตกนะคะคุณยายก็เตรียมของรอลูกเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
วันนี้ แต่ดีที่อากาศเย็น อากาศเย็นเป็นใจมากเลยครับ
ค่ะอากาศเย็นมากเลยนะคะ
แล้ววันนี้นะครับมีอะไรมาแนะนำครับแม่
เมนูวันนี้ง่ายๆนะคะ แหนมผัดไข่ค่ะ
แหนมผัดไข่
ค่ะนี่นะคะ ผัดไข่ใส่แหนมก็ได้นะคะแล้วแต่ท่านผู้ชมเรียกเลยนะคะนี่นะคะ
<laughs> มีอะไรมั่งครับแม่
<laughs> มา นี่ มีไข่นะคะไข่3ฟอง
ครับ
แหนม1แท่งนะคะมีต้นหอม3ต้นนะคะมีหอมหัวใหญ่1หัวนะคะแล้วก็จะมีพริกสีแดง1เม็ดนะคะ กระเทียม3กลีบสับนะคะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำตาลครึ่งช้อนชานะคะ
ครับ
พริกไทยป่น1ช้อนชาค่ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะนะคะน้ำมันพืชน้ำมันหมู3ช้อนโต๊ะนะคะ
มีเท่านี้เลย
นี่ค่ะ แค่นี้เลยนะคะ
สุดยอดครับ
ค่ะมา
จริงๆวันนี้นี่เราว่ายังไม่ถ่ายแล้วนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าฝนตกหนักกลัวเสียงรบกวนเยอะนะครับแต่ว่าแม่บอกถ่ายเถอะเนี่ยสู้ตาย
ค่ะ <laughs> ค่ะ สู้ตายค่ะเตรียมของไว้แล้วนะคะ <laughs> มาค่ะคุณยายจะเปิดแก๊สเลยนะคะ
<laughs> มา ครับผม เปิดแก๊สแล้วครับ
คุณยายเอาน้ำมันใส่ก่อนเลยนะคะนี่ค่ะน้ำมันหมูของคุณยาย
น้ำมันก่อนเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห
กระเทียมนะคะ กระเทียมสับของเรา
เทียมสับนะครับ ฝนตกโรยรินนะครับ <laughs> แต่แบบนี้ไม่ร้อนดีใช่ไหมแม่
ค่ะ เหงื่อไม่ไหลนะคะทุกทีทุกวันนี้เหงื่อไหลไข่ย้อยเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> นี่นะคะกระเทียมยายเริ่มเหลืองแล้วนะคะยายตอกไข่ใส่เลยค่ะ
ตอกไข่ใส่เลยครับ
นี่ค่ะ
ไข่ผัดแหนมหรือแหนมผัดไข่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ เรียกได้ทั้งสองอย่างนะคะ
เมนูง่ายๆเนาะแบบนี้
ค่ะ วันนี้ง่ายๆเลยนะคะนี่ค่ะ
แล้วก็แหนมนะครับ
นี่นะคะ พอไข่ของเราเริ่มสุกแล้วนะคะยายก็ใส่แหนมลงไปเลยค่ะ
ครับ
ง่ายนะคะ เมนูง่ายๆ ในยามฝนตกนะคะ <laughs> ยายก็จะปรุงรสไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
ครับปรุงรสได้เลย
ค่ะปรุงรสได้เลยนะคะใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ
น้ำตาลครับ
น้ำปลานะคะ
ครับ
ซอสหอยนางรมนะคะ
กลิ่นหอมมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
กลิ่นหอมดี
เราจะเอาประมาณนี้ก่อนนะคะ ง่ายๆนะคะ นี่ค่ะหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่ครับ
ใครชอบมากก็ใส่มากเลยนะคะ <laughs> แต่หอมหัวใหญ่มันจะหวานนะคะ ถ้าใครมีตั้งโอก็อะไรนะต้นครึ่งช่าย ถ้าใครมีก็ใส่ได้เลยนะคะวันนี้ฝนมันตกนะคะยายก็เลยไม่ได้ไปซื้อ <laughs> หาไม่ได้ค่ะนี่นะคะพริกสีแดงนะคะเพิ่มสีสันนะ
ขึ้นช่าย หาไม่ได้
เพิ่มสีสันค่ะ
<laughs>
แดงๆนี่นะคะ ต้นหอมของเรา
โห
แดงเขียวนะคะ
รวดเร็วมากเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ เพราะแหนมของเราก็สุกอยู่แล้วนะคะ นี่ค่ะ
ครับ เป็นอีกเมนูที่น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบกินแหนมอะไรอย่างเงี้ย
ง่ายๆนะคะ ค่ะ นี่นะคะพริกไทยป่นของคุณยายนะคะ ใส่สุดท้ายเลยค่ะ
พริกไทยป่น
หอมๆ นี่นะคะ
ตอนนี้กลิ่นแบบตีจมูกมากเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
กลิ่นหอมมาก
ง่ายๆนะคะ ในยามฝนตกเราหาอะไรกินที่มันมีอะไรตู้เย็นนะคะในตู้เย็นเรามีอะไรเราก็ทำกินไปได้ค่ะ <laughs> อันนี้
อร่อยเพลินๆ
ค่ะ อันนี้พอดียายมีของอยู่ในตู้เย็นแล้วนะคะ
วันนี้เราไม่ได้ไปตลาดเลยเนาะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะวันนี้ฝนมันตกนะคะ
<laughs> ฝนตกหนักเลยครับ
ค่ะ
ตกตั้งแต่ตี 3
ค่ะประมาณนั้น แม่ตื่นมาได้ยินโอ้โหลมแรงมากนะคะเมื่อคืน
<laughs> แต่เราก็ไม่ยอมหายไปจากคุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
เราจะอยู่ด้วยกันทุกวันให้ได้เลยนะครับ
<laughs> นี่นะคะก็จะประมาณนี้นะคะยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะเป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
<laughs> อ๋อ เรียบร้อยเลย
ค่ะ
โอ้รวดเร็วมากครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ เมนูง่ายๆของเรา นี่ค่ะ
ใส่จานกันเลยครับ
นี่นะคะ
อ๋อหอมกรุ่น
มีสีเขียวสีแดงนะคะ
หอมกรุ่นมาก
แค่นี้เป็นอันเสร็จแล้วค่ะเมนูง่ายๆนะคะ
ยอดครับคุณผู้ชมด้วยความรวดเร็วนะครับเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ แหนมผัดไข่สูตรของแม่นะครับ ในวันที่ฝนตกนะครับคุณผู้ชมพร้อมชิมแล้วครับผม
มาค่ะ
<laughs>
<laughs> นี่นะคะ
ลองชิมดูครับ ร้อนๆนะครับ
อร่อยมากค่ะ คุณยายไม่มีฟันเคี้ยวนะคะต้องค่อยๆ
<laughs> ต้องรออีกหลายเดือนอยู่ครับ
<laughs> ค่ะ อร่อยค่ะรสชาติพอดีเลยอร่อยมากเลยค่ะเขาจะหอมแหนมแหนมเขาจะหอมอยู่ในตัวแล้วเขาก็จะมีรสเปรี้ยวนิดๆยายก็ใส่พริกลงไปหน่อยหนึ่ง ก็เลยจะออกเผ็ดปลายลิ้นนิดๆนะคะหอมอร่อยค่ะ
อ๋อแต่แหนมเขาก็ยังม
พีริกด้วย
พริกอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วเนาะ
และใช่ใช่แล้วก็หอมอร่อยค่ะ มาค่ะมาชิมกันเลยนะคะ
เนี่ยครับคุณผู้ชม สีสันหน้าตานะครับ มาครับชิมกันเลยครับผม มาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยครับผมตอนนี้ผมกับแม่นะครับ
ค่ะ <laughs>
พูดแข่งเสียงฝนอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่กลิ่นหอมจริงนะแม่
หอมหอมอร่อยแล้วรสชาติพอดีเลยนะ มันจะออกเผ็ดน้อยๆปลายลิ้นเพราะว่าแหนมเขามีพริกของเขาอยู่แล้ว
กลิ่นหอมนะครับคุณผู้ชม
ยายก็ยังเคี้ยวไม่ค่อยไหวหรอกนะคะ ค่อยๆขย้อมขย้งกลืนนะคะนี่นะคะ
หอมอร่อยนะครับ แหนมเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลย
ใช่ค่ะ
ว่าชอบยี่ห้ออะไรนะครับแล้วก็ เอามาผัดไข่สูตรนี้นะครับ
ค่ะ อร่อยมาก
ผมชอบนะแบบเนี้ยกินกับข้าวสวย
บางยี่ห้อเขาจะมีหนังหมูเยอะบางยี่ห้อก็หนังหมูน้อยนะคะ
เหมาะมากเลยครับคุณผู้ชม
แต่อร่อยค่ะ
โอ้วันนี้อากาศดีนะแม่เนาะ
ใช่ใช่
บางทีก็อยากให้คุณผู้ชมสัมผัสบรรยากาศแนวนี้บ้างนะ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ถ้าเกิดว่าเสียงดังเกินไปนะครับขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม
อร่อยค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
เหมาะมาก
อร่อยแล้วแหนมก็ออกเปรี้ยวนิดๆแล้วก็เผ็ดหน่อยๆมีเผ็ดหน่อยๆอร่อยนะคะหอม
เวลาเอาไปผัดอย่างเงี้ย เนื้อ กลิ่นของแหนมมัน
ใช่ใช่
จะทั่วอย่างนี้เลย
ใช่ใช่มันจะเข้าไปเลยไข่เลยอร่อย แล้วเขาก็จะมีน้ำของเขาเองนะคะน้ำในตัว น้ำต้นหอมหอมหัวใหญ่อะไรเขาจะออกมาเองนะคะก็จะมีน้ำหน่อยๆอย่างนี้นะคะอร่อยค่ะกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ
ไงลองไปทำกันดูนะครับคุณผู้ชม โอ้อากาศดี
ค่ะวันนี้เหงื่อไม่ออกเลยนะคะ
น่านอนเล่นบนที่นอน
<laughs>
นะครับคุณผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมสองคนแม่ลูกนะคะ วันนี้เมนู แหนมผัดไข่แสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
ฝนตกบรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับคุณผู้ชม ดูสวนผักแม่งามแล้วนะครับ <laughs> นี่ตอนตรงดินโล่งๆนี่เดี๋ยวหาอะไรมาปลูกด้วยนะครับ อันนี้ก็ยอดชะอมนะครับ เด็ดกินไปเยอะเลยนะครับ ออกมาก็กิน ออกมาก็กินนะครับ <laughs> ฝนตกอากาศดีขนาดนี้นะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับคุณผู้ชมช่วงนี้พายุเข้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ